ฮัลโหล ดีครับนะนะ ดีตอนเช้า ไม่ได้ออกหมายนานนะนะ วันนี้ก็ ออกไปเฝ้าหมายนิดนึง นี่ครับนะนะ ไป ดูหมายมานะครับ กับ คนซุ่มยิงหนังกระติกยิงปลาบนบกนะนะนะ ได้ออกนานครับ ไม่ไปนาน หลายเดือนนะครับไม่มีได้ลงคลิปให้นานาดูเลยครับ อันนี้ก็ เอาสักหน่อยเท่านั้นฮะ นี่ฮะ เอา มาดูแต้มกันจัง พอแล้วนะคนเดียวนะนะ พอได้อยู่ได้กินก็พอนะนะ เอาไปไม่เยอะ ได้ก็ พอได้กินก็พอนะนะฮะครับดีครับนะ นี่ครับ นี่ครับนะนะ ใส่ปลาครับ นี่น่าจะมี โลโลกว่าได้ครับนะนะ ไซส์ครับ มาดูแต้ม นี่ครับ นี่ครับนะนะ อันนี้ อันนี้ลูกไม่มีพ่อนะครับนะนะลูกหลงลูกไม่พ่อมีแม่ลูกหลงนะ นี่นะนะวันนี้ ห้าแต้มครับนะนะ ยังสดๆอยู่นะครับนะนะ เพิ่งมาครับ พอได้กินนะครับนะนะ ได้ก็กลับเลยนะนะ หาอยู่หากินครับนะ เอาพอ พอได้กินก็พอนะนะ หมานก็ได้กลับไวครับ ถ้าไม่นานก็ไม่หมานก็นั่งนานหน่อยเฝ้าหมายนานหน่อย ตอนยิงไม่ได้ถ่ายให้ดูนะนะ ปลายังสดๆนะนะยังดิ้นยังหายใจอยู่นะ นี่ครับไซส์สวยๆนะครับนะนะ อ่าแต้มนี่ สวยงามครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ไม่น่าจะหมดแล้วนะผมคนเดียวครับนะนะ แต่วันนี้จะทำตัวนี้กินครับ ดูตัวนี้ครับตัวเล็กนะครับนะไม่เล็กนะครับนะ นี่ครับ ใหญ่มากเลยนะนะ หมาย ยังหมานอยู่นะนะยังหมานเหมือนเดิม สาม สี่ ห้าหก เยี่ยมเลยนะมีไว้ไม่ผิดหวังนะครับนะนะ ตั้งที่ยิงปลาบนบกนะนะ นี่ฮะ มีไว้ไม่ผิดหวังจริงนะนะได้กินครับ ยังไม่ตายนะก็ยังว่ายอยู่นะ น่าจะสัก นี่ใหญ่นะนะใหญ่มากนะนะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อืม สุดยอดเลยครับ ก็ นานนะครับที่ไม่ได้ออก ไป เป้าหมายขึ้นต้นไม้ซุ่มยิงนะออกวันนี้ก็ถือว่าหมานนะครับนะนะ ก็ไม่มีคลิปอะไรให้ลงให้นานาดูเลย วันนี้ก็เลยออกหน่อยครับ ได้มาก็มาทำคลิปให้นานาดูอีก นะครับกับหนังกระติกยิงปลาบนบกนะนะมีไว้ไม่ผิดหวังครับ ในคลิปนี้ก็จบคลิป ยิงปลาบนบกไปแค่นี้นะครับห้าแต้มครับวันนี้ ครับสวัสดีครับ